ผมยังเชื่อว่าภาพระยะยาวก็ยังถือว่าน่าสนใจสำหรับ CPALL นะครับโดยจุดที่เราเห็นแน่ๆคือเรื่องของความมั่นคง CPALL เนี่ยมีสาขาทั่วประเทศหมื่นกว่าสาขานะครับ
ครับ อืม
โอกาสที่จะต่อยอดทำธุรกิจอื่นๆภายในสาขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับ
ขยับมาถึงหุ้นตัวสุดท้ายนะครับเป็นหุ้นนะพิมพ์นิยมเคยเป็นหุ้นที่ใครๆก็อยากได้
ครับ
แต่มาถึงณบัดนี้หลังจากราคามันย่อลงไปแล้วก็เจอโควิดมารอบนี้รอบที่3 นะไม่แน่ใจว่ากำลังซื้อผู้คนนะจะกลับมาเหมือนเดิมได้เมื่อไหร่นะผมกำลังหมายถึง
ครับ
CPALL โดยพื้นฐาน CPALL เนี่ย นะคุณบู้ยังมองดีไหม ยังมองว่าหลังจากมันย่อลงมาเนี่ยมันจะมีโอกาสกลับไปโดดเด่นออร่าจับเหมือนเดิมไหมครับสำหรับ CPALL ครับคุณบู้ครับ
ผมยังเชื่อว่าภาพระยะยาวก็ยังถือว่าน่าสนใจสำหรับ CPALL นะครับโดยจุดที่เราเห็นแน่ๆคือเรื่องของความมั่นคงนะครับแล้วอีกประการหนึ่งที่ผมว่าตลาดยังไม่ค่อยได้รวมไว้ในประมาณการก็คือเรื่องของ Synergy ที่จะเกิดขึ้นกับพวก เรื่องของการไม่ว่าจะเป็นดีลโลตัสเองหรือว่าทางกลุ่ม
อืม
CP เองที่ถ้าเราไปดู CP จริงๆเนี่ยเขาจะมีธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีพอสมควรซึ่ง
ครับ
จะเข้ามา support ธุรกิจค้าปลีกในอนาคตได้นะครับ
นะแต่เรื่องคดีความ นะควบรวมโลตัสเนี่ยก็ยังเป็นตัวฉุดหรือเป็น noise ที่สร้างความกังวลจนกว่าคดีจะจบด้วยหรือเปล่าครับคุณบู้
ก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะใช่นะครับแต่ว่าถ้าถามว่า ถ้าเกิดกรณีเลวร้ายขึ้นเนี่ยจะเปิด downside ของประมาณการ CPALL ไหมนะครับก็โดยส่วนใหญ่ในตลาดอย่างที่ได้เรียนไปว่า consensus เนี่ยไม่ได้รวมผลประโยชน์ตรงนี้เข้าไปในประมาณการนะครับก็ถ้าไม่ได้เกิดดีลขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เปิด downside อะไรของหลัก ในแง่มูลค่าพื้นฐานนะครับ
จุดแข็งสำคัญที่คิดว่าจะทำให้ CPALL กลับมาใกล้เคียงเดิมได้ ลึกๆแล้วเนี่ยคุณบู้ให้น้ำหนักเรื่องไหนมากที่สุดครับเนี่ย
จริงๆแล้วถ้ามองระยะสั้นนะครับผมก็คิดว่าการที่ภาวะทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาปกติมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ CPALL เนี่ยจะเห็น upside หลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิวเองนะครับเอาแค่อย่างเคอร์ฟิวปีนี้เมื่อเทียบกับระดับของปีที่แล้วถ้าน้อยกว่าก็จะเห็น growth ละ หรือว่า
อืม
แม้แต่ช่วงสงกรานต์เองที่เราเดินทางได้ปกติเนี่ยสาขาในปั๊มที่ปีที่แล้วเดินทางไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็จะกลับมาเป็น growth นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวแก็บรายได้ของ CPALL ที่หายไปบางส่วนเนี่ยก็มาจากเรื่องท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ถ้านักท่องเที่ยวกลับมายอดขายตรงนี้ก็จะทยอยกลับมานะครับแล้วสุดท้ายเองเนี่ยเรื่องของมาตรการภาครัฐต้องยอมรับเหมือนกันว่า CPALL ได้ถูกดึงเม็ดเงินไปบางส่วนนะครับก็ถ้ามาตรการภาครัฐเดี๋ยว คือผมเชื่อว่าคงไม่ได้สามารถ สนับสนุนประชาชนไปได้ตลอดหลายปีนะครับก็คงต้องมีวันหยุดนะครับพอหยุดขึ้นมานะครับยอดขายก็คงต้องหมุนกลับมาที่
ครับ ครับ
CPALL นะครับแล้วถ้าเรามองในระยะกลางถึงยาวเนี่ย เราต้องนึกภาพนะครับว่า CPALL เนี่ยมีสาขาทั่วประเทศหมื่นกว่าสาขานะครับ
ครับ อืม
โอกาสที่จะต่อยอดทำธุรกิจอื่นๆภายในสาขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับฝ่ายวิจัยเนี่ยเราเห็นโอกาสอยู่พอสมควรนะครับอย่างไม่ว่าเป็นอย่างที่ให้ข่าวละทาง
ครับ
CPALL ให้ข่าวล่าสุดเองก็คือการทำพวก จุดชาร์จรถ EV อะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่า CPALL ก็มีพื้นที่ที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ
ถัดมาเองก็อาจจะเป็นเรื่องของภาพที่เราอาจจะเคยเห็นในต่างประเทศนะครับว่าธุรกิจอย่างในสหรัฐเองมี e-commerce มากขึ้นนะครับร้านสะดวกซื้อในสหรัฐเนี่ยมีการติดตู้ล็อกเกอร์ไว้บริเวณอยู่ในบริเวณร้านนะครับตู้ล็อกเกอร์เหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถให้บริการอาจจะ คนที่อยู่บ้านเราอาจจะไม่ได้มีนิติบุคคลคอยรับพัสดุอะไรต่างๆเหมือนเวลาเราอยู่คอนโดนะครับอันนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับอีกส่วนหนึ่งที่
อืมอืม ครับ
ผมเห็นพอสมควรเลยก็คือเรื่องของธุรกิจ อาจจะพวกยานะครับ ยาปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเวลาเราซื้อยาเนี่ยเราต้องไปที่ร้านขายยาต้องมีเภสัชขายให้ต้องมีการกำกับดูแลนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยเราเห็นเรื่องของโควิดเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าภาครัฐเนี่ยก็เริ่มมีการกระจาย
ครับ
เรื่องของการส่งยาออกไป นอกโรงพยาบาลไปนอกร้านขายยานะครับก็เซเว่นเนี่ยจริงๆแล้วผมว่ามีโอกาสอยู่เหมือนกัน ถ้ามีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีเช่นอาจจะมีเภสัชคอย teleconference มานะครับในช่วงของการรับยาหรือต่างๆระยะกลางถึงยาวเนี่ยผมเชื่อว่าการมีจุดที่เข้าถึง ลูกค้าได้เนี่ยมันยังเป็นข้อได้เปรียบนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือ
ครับ
ปัจจุบันก็มีเรื่องของธุรกิจออนไลน์ที่เข้ามาพอสมควรนะครับซึ่งสิ่งที่
อืม
CPALL ต้องทำก็คือ จะต้องหา ต้องพยายามปรับตัวเช่นการ Delivery สินค้านะครับ
ครับ อืม
หรือว่าการให้ซื้อของออนไลน์แล้วมารับของที่สาขาเองนะครับพวกเนี้ยก็จะเป็นการปรับตัวเพื่อรักษาฐานของยอดขายสาขาเดิมไว้นะครับ
ครับ ครับครับเอาละครับหลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อ ถือหรือขายหุ้นของ CPALL ครับ
ฝ่ายวิจัยเรายังแนะนำซื้อสำหรับ CPALL นะครับให้ Fair Value ไว้ที่ 74 บาท
เป้าพื้นฐานปลายปีนะเอเชียพลัสให้ไว้ที่ 74 บาทและแนะนำซื้อนะครับเอาละครับคุณบู้ครับนะครับ ท้ายนี้ครับนะครับเกี่ยวกับหุ้นค้าปลีกทั้งหมดเนี่ย มีอะไรอยากจะเตือนไหม มีอะไรอยากจะบอกไหม มีอะไรอยากจะให้เอาไปปรับสำหรับกลยุทธ์การเข้ามาลงทุนหลังจากเห็นพื้นฐานและแนวโน้มบางส่วนของงบไตรมาส 1/64 ที่เตรียมจะคลอดออกมามีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับคุณบู้ครับ
ก็สำหรับกลุ่มค้าปลีกปัจจุบันนะครับจริงๆผมว่าประเด็นหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องติดตามควบคู่ไปกับเรื่องของงบนะครับก็คือแนวโน้มของเรื่องการระบาดโควิดรอบใหม่นะครับก็ประเด็นหนึ่งที่น่าจะมีน้ำหนักอยู่เหมือนกันก็คือมาตรการของรัฐนะครับก็อย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างกรณีเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิวอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อสักครู่เองนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะรวมถึงถ้ามีการยกระดับไปถึงการล็อกดาวน์อะไรต่างๆเนี่ยก็คงต้องประเมินผลกระทบกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยน้ำหนักที่ฝ่ายวิจัยเราให้ไว้นะครับก็คือผมเชื่อว่า ไม่น่าจะมีการล็อกดาวน์มากเท่ากับปี มาก full lockdown เหมือนกับปีที่แล้วนะครับยังไงก็ตามงวด quarter 2เนี่ยกำไรก็คงดีขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายเองเนี่ยในแง่ของสมมติฐานที่ทางเอเชียพลัสเราใช้เนี่ยเราไม่ได้กำหนดสมมติฐานอะไรที่ aggressive มากนะครับก็เชื่อว่า fair value ที่เราให้เนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่ในโซนปลอดภัยแทบทุกบริษัทนะครับ
ครับย้ำว่าเป็นการมองแบบ conservative <laughs> มากๆนะสำหรับหุ้นกลุ่มนี้นะครับ
ครับ